แพ้เฮียอะไรหมุนติ้วหมุนติ้วแพ้หาเลยเนี่ย เฮ้ยกล้วยโอ้โหไอ้เฮียกล้วยมันไล่แทงชาวบ้านไปทั่วเลยครับหยุดนะไอ้กล้วยอย่าทำแบบนั้น แค่เห็นหน้ากูก็รู้สึก อยากออกไปจากที่นี่แล้วเนี่ย
Hey, you're finally awake. I'm United
ดูไม่ออกเลยว่าลอกเกมอะไรมา
and all that.
เอ้ยลุงขับดีๆ
Anyway,
เดี๋ยว
this is you the back for you.
ลุงไอ้เหี้ยลุงมึงชนคน
While you sit there looking around,
ตายโอ้ยยังไม่ตาย What the fuck
exposition as they.
เฮ้ยนั่นหมู โอ้ยลุงโอ้โหมึงขับไอ้
Oh, wait, close one.
เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
Where was Oh, because you have quite the reputation,
ฉันจับ นายมาเพราะว่าฉันอยากได้ชื่อเสียงนิดหน่อย
wreaking havoc.
โอ้ยลุงไอ้เหี้ย
Goat Sunny Bay.
มึงขับดีๆโอ้
Rumor you even went up to space.
มึง
Not sure how much of that is true, but
มึงไม่ กวาดไปทั้ง หมู่บ้านเลยล่ะ
hope from now on.
สิ่งนั้นน่ะคือบ้านของ แกนะจากตอนนี้ต้นไปไหนดูที่บ้านเราซิงโคไนท์มึงจะทำอลังการทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
I heard some rumors online that
โอ้ยโอ้ยทำอะไรอ่ะ ไอ้แพ้เหี้ยทำอะไรอ่ะเออเออ เออฟินเหลือเกินฉันขอดูหน่อยซิแล้วนี่คืออะไรครับเฮ้ย saddle เฮ้ยมึงมาลองยาให้กูหน่อยได้เปล่ากด F ใกล้ๆทำให้ ไปวู้ไอ้เหี้ยสภาพ สภาพแม่งไม่น่าขี่เลย โอ้ยเหี้ย เสียงกระดูกแตกครับเฟฟ
Looks just like a goat.
ดัดดอกลูกพ่อมึงอ่ะกูก็แพ้เนี่ยเดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊เป็นไรปะเนี่ย เจ๊ เจ๊เจ็บไหมครับ น่าจะเจ็บแหละครับ เมื่อไหร่กูจะ backflip ได้สักทีเนี่ยแล้วมันเป็นเหี้ยอะไรกันอีกแล้วเนี่ย เกิดอะไรเดี๋ยวแล้วป้าป้าไปเตะเขาทำไมเนี่ย <laughs> ป้า เดี๋ยว เดี๋ยวป้าไปเตะเขาทำไมแล้วมึงเตะกูทำไมเนี่ย สัตว์ ไอ้เหี้ยป้า มึงจะบ้าเกินไปแล้วมึงอยู่ไหน อยู่ไหน ป้ามึงต้องโดนกูละ มึงต้องโดนกูละ สัตว์ อาร์ เค โอ
Hardy crash and burn.
อีกทีอีกที อุ้ย
Look at Randy Orton slithering.
วัชชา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  อาร์ เค โอ เฮ้ยเขาตกปลาครับ เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้อะไรอ่ะ ได้อะไรอ่ะ เฮ้ยได้ปลา โอ้ลุงตกปลามันน่าสงสารอ๋อปล่อยคืนสู่ทะเล
ไอ้สัส
เออ อันนี้เขาซ่อมรถเหรอครับ
Lovely day, my friend.
เอ้ยเอ้าลุงเป็นไรลุงเฮ้ยเป็นไรเนี่ยเกิดเหี้ยอะไรขึ้นอยู่ๆก็สลบไปเลย ลุงหัวโขกล้อ ในที่สุดข้าก็ได้รู้ตัวแล้ว สิ่งที่จะทำให้ข้านั้นเป็นจุดสูงสุดของแพะ มิสเตอร์ เฮ้ยเฮ้ยทำไมบ้านไฟไหม้อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วครับเฮ้ยช่วยช่วยเราต้องช่วยคนเราต้องช่วยคนมานี่เดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้าเอง มาเร็ว เราไปเราไปคนกำลังต้องการความช่วยเหลือไอ้เหี้ยแล้วน้ำอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้สัตว์ตายหาแล้วปะน้ำน้ำน้ำ อุ้ย เฮ้ยไปหาเพื่อนเพื่อนร่วมโลกดีกว่าครับสวัสดีครับหมู สวัสดีครับ ข้ามสายพันธุ์แม่งเลยเฮีย เชี่ย เฮีย superhuman สัตว์ โอ้ ไอ้เฮียหัวติดช่วยด้วย ช่วยกูด้วยมันมีอะไรให้ทำบ้างดีกว่า เฮ้ยป้าโอ้ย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  ป้าอ้าทำไมป้าทำกับผมอย่างนี้อ่ะ เฮ้ยอ้าอ้าอ้า แม่งป้าทำกูอย่างนี้ข้าคิดไอเดียออกแล้ว คราวนี้แหละมึงจะต้องพลาดตอนนี้ข้าได้รับโลฟางมาแล้วทีนี้กระสุนของป้าจะทำอะไรข้าไม่ได้แต่ข้าจะโจมตีป้าแบบสายฟ้าแลบเลยคอยดู อย่าอ้าโอ้ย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 ป้าพอแล้วพอแล้วอ้าเราอาจจะต้องเริ่มรอบสังหารป้าแล้วครับ
เดี๋ยวมึงแดกตีนกูไอ้
นี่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 ป้า <laughs> มึงเจอกู อย่า อ้า โอ้ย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 ไม่ว่าทำยังไงป้ามันก็ตึงครับต้องการครับต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นไง สิ่งนี้แหละ มันขับอะไรของมันวะนั่นน่ะกูกลับมาล้างแค้น มันโยนได้ไหม อ้าโอ้ยร้อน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 หลังจากที่ข้าได้ตามหาวิธีมามากมายแสนเข็ญจนกระทั่งข้าได้รู้แล้วว่า แพะเหี้ยอะไรขับรถมาเนี่ยแต่ก็เอาเถอะอะไรก็ตามที่ทำให้กูชนะป้าได้กูทำหมดแหละไอสัตว์กูกลับมาแล้วป้ากูกลับมาแล้วย่า อะ สัตว์ มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอวะ ฮะมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอมึงต้องโดนกู เอ้ยไอ้ไอ้ป้าเฮียทำกูให้แสบมากนะฮะขอโทษนะป้าแต่กูไม่อยากให้มึงอยู่ในโลกนี้อีกต่อไปแล้วอ่ะ ลำบากคนอื่น ยังไงเผาได้แล้วเผาได้แล้วร้อยป้าจงร้อนไปตลอดชีวิตเลยนะไอสัตว์มึงอะ แล้วพวกมึงจะไม่สนใจป้าที่อยู่ตรงนี้เลยเหรอวะจิตใจพวกมึงทำด้วยอะไรเนี่ยไอสัตว์
Farmers cannot be trusted.
What the fuck นี่เหี้ยอะไรวะนั่นน่ะ ที่นี่คือ What the fuck วิจัยมนุษย์ไอ้สัส นี่ไง โอเคใส่สายพานหมดเรียบร้อยแล้วครับ นี่ไง ออกมันเป็นกล้วยเดี๋ยวไอ้สัสเหี้ยวะเนี่ยมึงเปลี่ยนทุกอย่างสีเหลืองให้เป็นกล้วยเนี่ยนะ What the fuck ไอ้เหี้ยมนุษย์กล้วยสัตว์เหี้ยวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวอย่าบอกนะว่ามึงใช้ไอ้แหลมๆนั่นกระแทกไอ้คนระยำไอ้สัตว์นี่นายกล้วยหอม อันนี้ฉันให้ท้ายโอ้ แล้วไงอะ ลงข้างล่างแน่เลย เหี้ยอะไรอีกเนี่ยไอ้สัตว์เนี่ยครับต้องพังครับต้องพัง alert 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 เอาให้พังเอาให้พังไอ้สัตว์เอ้ยนี่กูกำลังจะทำอะไรวะเนี่ยมันเริ่มมีไฟออกมาแล้วครับ เอ้ย โอ้ This is my kingdom come อยากจะแช่ออนเซ็นมานานแล้วครับช่วงเวลาที่จิตใจสงบสุขแบบนี้เลยครับการแช่ออนเซ็นนั้นจะทำให้เราจิตใจปลอดโปร่ง แล้วมึงทำหน้าเหี้ยอะไรพี่ชายเป็นไรปะเนี่ยดูเหมือนว่าเขาต้องการความช่วยเหลือนะครับเราจะพาเขาขึ้นบก Don't let Don't let Steve down Steve นี่หมายถึงปลาเหรอ
Finders keepers.
อ้าวแล้วมึงจกไปกินเลยนะไอ้สัสปลากูไอ้เหี้ยของกู สัตว์เราต้องเก็บปลาให้หมดครับ นี่ครับช่วยสตีฟเสร็จแล้วแล้วกูก็กลายเป็นปลาเนี่ยนะไอ้เหี้ย มึงจะบ้าเหรอ โอ้ยเหี้ยโอ้ยแท็กซี่ โอ้ยว่าแต่แค่ไปด้วยได้ไหม
Not good.
นี่นี่ป้ามึงไม่คิดจะไล่กูลงจากรถจริงๆเหรอวะเนี่ยไล่กูหน่อยกูขอร้องตายแล้วคนในหมู่บ้านนี่เป็นเหี้ยอะไรกันไปหมดวะเนี่ย เอาละป้า ครั้งป้า เดี๋ยว เกิดเหี้ยขึ้นเนี่ยทำไมอยู่ๆรถเป็นเครื่องพาคีไว้สัตว์ อะไรอะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยเหี้ย โอ้โอ้แท็กซี่เหี้ยอ้า ไอสัตว์เอ้ยรถเหี้ยอะไรวะ ระวังรถระวังรถนะครับระวังรถ วู้ ว้า ไอ้เหี้ยรถรถหรือเครื่องบินอวกาศวะเนี่ยอ้า ไอสัตว์ยิ่งกว่า Fast and Furious Flying to the moon ยา อ้าว แพ้เหี้ยอะไรหมุนติ้วหมุนติ้วแพ้หาเลยเนี่ย เฮ้ยกล้วยโอ้โหไอ้เหี้ยกล้วยมันไล่แทงชาวบ้านไปทั่วเลยครับหยุดนะไอ้กล้วยอย่าทำแบบนั้นเออ
Scary goat.
มึงกลัวกูเหรอมึงกลัวไอ้กล้วยเหี้ยนี่ไม่ดีกว่าเหรอเฮ้ยคอสคอนเฮ้ยงานคอสเพย์ครับ มึงไม่มีเหี้ยอะไรจะให้คอสแล้วใช่ไหมเนี่ยคอสเป็นไอ้เหี้ยหน้าเหลืองเนี่ยอันนี้ก็กัปตันอเมริกาที่บ้านสินะ ฮะกูกูจะเอาโล่กัปตันอเมริกาไปทำอะไรวะ Holy fuck โอ้ยโอ้ยเหี้ยเหี้ยกลละหนหมดแล้ว กลละหนหมดแล้ว อ้าวหวัดดีกล้วยโคตรเกลียดเลยครับไอ้ตรงยืดยืดของมันเนี่ย ที่โคตรอัปลักษณ์อัปปีเลยครับ มันไล่ต่อคนอีกไอ้สัตว์ มึงหยุดไอ้เหี้ยมึงหยุดต่อคนฟรีๆได้แล้วกูสงสารเขาไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ยมันมันมีเพชรให้ปล้นครับ ถ้างั้นเดี๋ยวไปเตรียมการต่อก่อนดีกว่า ฉันใช้เวลาสามวันในการค้นคว้า ฉันได้เตรียมการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็น หน้ากากที่เอาไว้ปิดบังตัวตน รองเท้ากันลื่นสุดคูล เสื้อผ้าหน้าผมที่แม้กระทั่งสไตลิสต์ยังร้องว่าเชี่ย <laughs> ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยเอาป้าไปด้วยดีกว่าไปยายเราจะไปทำการปล้นธนาคารกันนะยายนะ โอ้ยเหี้ยตัวกูดำปีหมดเลยเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยลื่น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 นี่ไงเราต้องขโมยของให้ได้ครับทาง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 นี้ทางนี้ทางนี้ โอ้ย โอ้ยได้เลยยายเราเรามาถึงตรงนี้ละโอ้ยสัตว์กูไม่ได้เอามาเลยยายข้างหน้ามีศัตรูสองคน จัดการมันยาย จัดการมัน ยิง สัตว์ แต่แล้วครับโอ้โห ฉิวเฉียด ชิวจัดเอา ไอ้ติดคุกกับยายเลยจบแล้ว